สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยังต๊อกกกเตี้ย
สวัสดีครับ
วันนี้ว่าว่าเมาวันนี้ครับ วันนี้เป็นสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยอยู่บ่
รออยู่บ่ได้ไปเปลงมาแล้ว
บ่นะ
อืมวันนี้เราก็จะมา
บ่ได้ไปไส
อันขอตกลงกันนะครับเนาะอืมเซ็นสัญญาเอกสารกันนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็
ให้เว้าต้นสายปลายเหตุก่อนเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งสิได้
ถ่ายคลิป ให้ พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์คลิปเจลินนะครับเนาะอืมถ่ายลงไปเหมือนนั้นมีคนมาด่า ยังตอกหลายว่ายังตอกเมา อืมกินแล้วเมาคู่เมื่อ คนซี่ก็มาถล่มบางคนก็มา มาว่าไอ้ อั่นคันเราเมาก็ไปถ่ายลงประจานเราให้หยังคนว่าก็มีคอมเมนต์อยู่เนาะ คันบ่ถ่ายก็
แม่นอยู่
ก็ถามหาอีก ก็ต้องถ่ายให้เห็นให้รู้กันนะครับว่า ให้ เอฟ ซี เห็นว่าเป็นจั่งใดอืม วันนี้เราก็ มาถ่ายอีกรอบหนึ่งที่ส่งผมนะครับเนาะ มา ทำข้อตกลงกัน นะครับเนาะเพราะว่า ทีมงานพี่โจแท้ก็กล้วยก็ เอื้อมละอานะครับ เมาแล้วเว้าบ่เซานะครับเนาะ
เลาเว้านี่ล่ะ อัน อัน อันที่มันเป็นตาซังก็คือเลาเว้าดู๋
แล้วก็เวลาเมาก็เอารถบดมาขับอยู่ในห้อง <laughs> นอนบ่หลับหลังจากจมแล้วก็รถบดขึ้น รถบดขึ้นคือหยังกัดเขียวอะครับ มันแสบเขียวหัวอยู่ในห้องขวดขวดอยู่เออจม แต่พนันจมไอ้พวกนี้เออมันเมา
คือข้อเสียเวลาเมานั่น
ข้อเสียเพิ่น
แต่เวลาบ่เมานี่ดีโพด
เออเพิ่นหิวแสง
หิวแสง
เพิ่นหิวแสง แต่ก็มักไปร้อยไปกินเหล้า
อืม
ยังเว้นนะครับเนาะ ก็พยายามบอกว่าจะกินเหล้ายังเว้น พอยังเว้นกินเหล้าแล้ว
บอกละ
ยังบ่ได้หมู่กินก็กินบ่ได้บัดนี้ก็นอนแต่เว้น
อืม
นอนแต่เว้นก็ ตื่นแต่เช้าบัดนี้ตีสี่ตีห้า
ตื่น
สิเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้เอามาแก้อีกก็เมาอีกเออ วันนี้ครับมาคุยกันนะครับแต่ข้อดีก็มีอยู่เด้ ถ้าคนบ่กินเหล้านี่ก็เอาไม้แหย่ก็บ่ตีครับเอาไม้แหย่ปากคำว่าอ้า
บ่แม่นว่าบ่ให้กิน ก็ให้กินนำตามเวลาที่หมู่พวกกิน
เออมื้อคันเพิ่นบ่เมาก็ยามมื้อเช้าก็นึ่งข้าว นึ่งน้ำไปถามหมู่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปถามหมู่ก็ดีอยู่ตอนบ่เมาแต่ว่าถ้าเมามานี่เป็นตาซัง <laughs> เอาซื่อซะ <coughs> คันไปอยากเห็นมามามาไปอยู่นำในจักอาทิตย์หนึ่ง กินเหล้าแข่งกันโลดว่าซั่น
อืม
เออ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เพิ่น ไลฟ์สดอยู่พุ่นเนาะเออก็ก็บ่ปานใดเพราะว่า ทางอั่นแก๊งมันตันใจเพิ่นเมาก่อนเด้ปกติเพิ่นจะเมาก่อนเพิ่นจะบู๊ไปอย่างเดียวนะ
อืม
เมื่อคืนนี่แก๊งมันตันใจเมาก่อนซะแล้วเอิ้นมาก็บ่มาเปี้ยนหนี <laughs> คิมคิมเอิ้นมาก็บ่มา <laughs> คันเมาแล้วไปกวนเขานะ
อืม
ถ้าเพิ่นเมาจะไปกวนเขาก่อนเขาบ่เมาเมื่อคืนมันเขาเมาบัดนี้บ่กล้า <laughs> โอ้อยากตายเด้อเอออ่ะมื้อนี้ครับ ทำการนะครับเนาะ ข้อตกลงกันใหม่ ว่า ออกกฎระเบียบต้องมีกฎระเบียบครับโอ้ไม่มีหลายต้องมีกฎระเบียบต้องคุยกันนะครับเนาะอยู่นำคนส่วนมากนะครับเนาะ คือหนึ่งนะครับ บอกกันว่า ห้าม กินเหล้าตอนกลางวันห้ามเมาตอนกลางวัน กินกินพร้อมหมู่ ถึงยามแลงเขาพากันกินอยู่แล้วเนาะ
นั่งกินนั่งคุย
พี่จงพี่โจแท่น จักรินก็ ก็เป๊ก อยู่หั่นนะกินพร้อมหมู่กินแล้วก็นอนตื่นมาก็ ก็สร้างก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะแต่ว่าคันกิน ยามกลางวันบาดนี้เมาเบิดมื้อ ยามมื้อแลงก็นอนแต่หกโมงแลงจั่งซี้
หมู่กินข้าวก็บ่กินก็นอน
นี่อืม นอนบาดนี้มันนอนอิ่มเต็มอิ่มติ ตีสี่มันลุกเสียแล้วบาดนี้ ลุกสิไปไสล่ะบาดนี้ ไปที่ขี่รถอ้อมทีบอยู่
อือฮึ
น้ำมันเต็มถังก็จนเบิด <laughs> อ้อมเบิดแล้วอ้อมเบิดว่าร้อนใส่หมุนอยู่
ปานนั้นติน่ะขี่ไปจั่งซั้นติยังต๊อก
ซ้ำเจี้ย ซ้ำ ซ้ำสิแจ้งเนาะ
โอ้ยเนี่ยผมไกลไปไกลปานนั้น
<laughs> แน่ คันเมื่อใดลืมคิดพ้อก็เอากุญแจเสื่องไว้
อืม
เสื่องไว้ก็บ่หวิดครับย่าง <laughs> ย่างไปย่างมาจั่งได้หมาบ่ได้มาอุ้มมานำบาดนี้โอ้
เออ มื้อนั้นเอาหมามานำ
<laughs> พาหมามานำมันว่าเอามาหาแม่มันมันมันใหญ่แม่งนะมันสิจำกันได้เนาะมาก็สิกัดตัว <laughs> อุ้มหมามาในบ้าน อ้าย ฮะ เว้าหลายอย่างห่าง ข้อหนึ่งข้อแรกเออ ต่อไปนี้นะครับห้าม กินเหล้าห้ามเมา ยามกลางวันนะครับเนาะ พอเมาแล้วมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเนาะจะพาไปถ่ายคลิปทางอื่นก็ไปบ่ได้เมา เมาแล้วก็เว้าแล้วก็นอน อืม
ไปอยากอายเขาเดะ
เขา
ไปถ่ายคลิปทางอื่นเมาอะ
ข้าวก็บ่กินบัดนี้ เออข้าวบ่กินมันเบิดมื้อติ มันเมากินเหล้าคันเพิ่นกินเหล้าแล้วมันจะบ่กินข้าวเดะ อืม แต่ถ้ากินยามมื้อแลงนะครับเนาะกินคุยกัน เออเมาแล้วก็ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็พอดีไปนอน ตื่นเช้ามาก็ บ่เมา ถ้ากินยามกลางวันมันสิไหลไปเรื่อย สิถอนไปเรื่อยนะในตัวพี่น้องเนาะ มันบ่ส่วงนะ จะไปถอนฟึบไปก็สองกึบเท่านั้นเพราะดีกรีมันอยู่ร่างกายมันอยู่แล้ว กึบไปสองเป๊กก็เมา นะครับเนาะเอาเป็นว่าห้าม ห้ามเมายามกลางวันซะเออคันคิดว่า เฮ็ดบ่ได้ดอกมันอยากกินจั่งซี้ก็กลับไปกินอยู่บ้าน เออซะก่อน
ก็ลาก็ได้ เออข้อยหิวเหล้าแรงข้อยสิลากลับบ้านจักสองสามมื้อ
เออ เออ
ข้อยสิไปเอาคักคักอยู่เรือนข้อยเออ
ว่าว่า พอแล้ว ว่ามื้อนี้กูบ่เมาเว้ยจั่งกลับมาก็ได้บ่ได้ห้าม
อืม
บ่ได้ห้ามว่าห้ามกินเหล้าครับ แค่ว่าให้กินพร้อมหมู่ ห้ามเมาตอนกลางวันนะครับว่าห้ามไปลอยกินเหล้าตอนกลางวัน อืม
อยู่นี่มันอยู่กันหลายคน มันมันสิมีเรื่องกัน
อืม
บ่แม่นหยังดอก
อืม
บอกบอกบ่อยบ่อยก็มันก็สิ
อยู่กับคนส่วนมาก มีทั้งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ
แม่น
อืม ที่สัญญากันรอบก่อนๆก็โง่ข่าวไปเริ่มใหม่
<laughs> หลายรอบแล้วแม่นบ่เนี่ย
เออ ตั้งแต่ลูกพี่เจนนี่ <laughs> รอบนึง ซื้อเหล้าให้กิน อ่าซื้อเหล้าให้กิน ไว้ไว้ให้เช้ากินเหล้าแห้งเว้น พาไปออกเรา รับปากก็เฮ็ดบ่ได้ เริ่มใหม่บัดนี้บ่แม่นว่าบ่ให้กินบ่ให้ออกเหล้า แต่ว่าให้หยุดกินเหล้ายามกลางเว้น
ยามวันเท่านั้นล่ะ
ถ้าเมา ถ้ากินพร้อมหมู่ถ้ากินพร้อมแซกกะลินถ้ากินพร้อมแฟนเนี่ย เออ ยามแลงมาก็ซื้อมาเป๊กคุมื้อล่ะอืม แต่ว่ามัน คันมันกินกาแฟไฟนี่ก็ มันยังออกลูกนักเลงแล้วตั่วแต่ถ้ากินเบียร์นี่ไคแหน่จักหน่อย
อืม
เออมื้อละป๋องมันก็กินข้าวกินข้าวมันแน่นเดะบาดนี้มันกินบ่ได้ กาแฟไฟมันไปแรงเดะบาดนี้ว้ายสองเป๊กเท่านั้นได้เรื่องเลยแหละคันได้ชูมือจั่งซี้ก็แม่นเพิ่นโลดคันได้ตบขาจั่งซี้
อืม
แม่นเพิ่นโลดไหมไทยออกเลย
อืมแบบว่าติ
คันได้ชู คันได้ชูมือจั่งซี้เด้อว่าเลยเออห้ามลิ้นให้กินต่ออืม แม่นอยู่บ่ เอามีหยังบอก เอฟ ซี ติล่ะเอ้าเฮ็ดได้บ่ บ่ได้ก็ต้องได้แหล้ว
ครับบ่มีหยังหลายครับ
อืม
ก็คือว่า ผมสิตั้งใจไอ้เริ่มต้นใหม่ครับ
เออ
สิเฮ็ดให้ได้
อืม
เฮ็ดให้ผู้สาวเบิ่งตั่วคันมักผู้สาวก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งตั่วเนาะ
แม่น
ของของฝากจากสวีเดนรอบนี้ผมบ่ให้เด้อ
ครับ
นั่น
เออ
ผมบ่ให้เด้อ
อืม
อืม
ผมจะให้เที่ยง
เขาฝากเขาฝาก เอฟ ซี ฝากมาให้บ่
เอฟ ซี ฝากเสื้อผ้าของ เอช เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม นะ
โอ๊ยเอาให้เลาซะบ่เจ้าก็เอาไว้ขอเบิ่งเลาจักเดือนก็อย่ายกให้คนอื่น
ราคารู้เลย เออก็ เออเดี๋ยว
เก็บเก็บไว้ซะก่อน
เก็บไว้ซะก่อน
เก็บไว้ซะก่อนเออ
เดี๋ยวเพิ่นสิกลับซะก่อน
เพื่อก็ถามว่าคือก็ให้แทนไปเลยนะ
อืม
คนละไซซ์เดะคนละไซซ์เดะ
ไว้มัดเอว
คนละไซซ์เดะเสื้อผ้า
มือเหลือที่จะเป็น
เอาไว้มัดเอว
แม่นบ่ล่ะคันสิเขาเขาเบิ่งตอนที่บ่เมาแม่นบ่
น่าจะถึงแล้วใกล้ถึงอาทิตย์หน้าถึง
ตอนนั้นต้องบ่เมาแม่นบ่
แม่นตอนนั้นเขาบอกว่าเขาสั่งให้พี่ต๊อกด้วยสั่ง
เวลาถ่ายคลิป นิสัยดีเออ
มาที่นี่เห็นน่ะเขาก็บอกว่ายังไม่ให้นะเขาบอกว่า
อืม
เออ
ต้องให้เฮ็ดตัวดีๆก่อนเขาจังจังให้เราเด้อแต่ว่าส่งมาแล้วอาทิตย์หน้า
ที่ได้ล่ะ คันเฮ็ดตัวดีเขาก็มีคนรักอืมเอฟ
แม่น
ซี ก็หลาย
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ลิ้นก็เว้าเดะก่อนก่อนสิถ่ายคลิปลิ้นก็ว่าเวลาเมาก็มักเฮ็ดตัวเป็นตัวตลก
แม่นบ่ครับ
ให้คนอื่นเขาหัวเราะ
ก็ธรรมดา
เขายุเฮ็ดอิหยังได้เบิดลิ้นน่ะบอกว่าเจ้านั่น มันเป็นนายห้างเด้อให้มันสมศักดิ์ศรีแหน่ให้มันดูดีมีราศีกว่านี้นี่ที่บอกนี่ห่วงเด้บ่แม่นว่าบ่ห่วงอยู่นำกันเนี่ย
เออ
รอบก่อนนั่นก็บอก บัดนี้เป็นอีกก่อนก่อนที่สิเว้านั่นเลากินต่อเนื่องมาจากมื้อเจ็ดมื้อ
อืม
ก็พยายามเอ้ยเจ้าอย่ากินหลายเด้อยังตอกเด้อ
<laughs>
เวลาเมาอย่ามาคุยกับเจลิ้นเพราะว่าเจลิ้นบ่มักให้เว้าคำเดียว คือเตือนแล้วบอกแล้ว ไอ้ก็ยังอยู่คือเก่าก็เลยบอกเสียปู้เธอจัดการซะ
ให้ ก็ให้ ที่ถ่ายคลิปนี่ก็ให้ เอฟ ซี เป็นพยานครับให้รับรู้ร่วมกันเด้เออเดี๋ยวจะถ้า
อืม คลิป
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ
อืม
เวลาเมาบ่เมาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคันเมานี่สิฟ้าวถ่ายให้เบิ่งเลยเออเฮ็ดบ่ได้เป็นหลักฐาน
แม่น
จะได้บ่ต้องมาถามกันอีกเนาะครับเนาะเออ
ทีมทีมงานก็ห่วงเรา เอฟ ซี ก็ห่วง เราก็รู้ตัวว่าเรามี เอฟ ซี เพราะว่าเว้าให้เราฟัง เวลา เอฟ ซี ญ้องเราลิ้นก็เว้าให้เราฟังเดะ
สิบอกให้
อืม
อย่างหนึ่งครีมหน้าขาวมันบ่ต้องทาดอกถ้ามันกินกาแฟไฟอยู่มันบ่ใส่มันไหม้ แห้งไหม้ไปนำกันคันอยากให้หน้าขาวมันทาครีมได้โอ้ยมันแรงใส่รอแต่ว่ากาแฟไฟนี่มันบ่ขาดไหม้ติล่ะพุ่นน่ะมันกัดติล่ะตอนแรกตอนนั้นให้มันเซาใหม่ๆอะมันว่ามันสิเซากินเหล้าขาวกิน
แต่งรอแต่งรอ อืม หน้าใสขึ้นเดะ
กินเบียร์สมัยอั่น
ฟอก
โควิดโควิดทันได้มานายทุนเพิ่นเอิ้นไปกินคุมื้อคุมื้อกินเบียร์
อืม
ห้าลังสิบลังกินแต่ไปไปบ่แรงเบียร์มันแน่นติล่ะนั่งหน้าคะนวลหน้าไข่ขึ้นนะเนื้อเบียร์เนาะแต่อั่นบัดนี้โควิดมานายทุนบ่อยู่นายทุนไปปลูกบักม่วง จั่งบ่ได้กาแฟไฟซะบัดนี้เออบ่มีเงินซื้อให้กินบ่ได้กินกาแฟไฟ
อืม
อืม
ทุกคนในในทีมงานนี่เป็นห่วงเจ้าล่ะ แล้วเขาก็เข้าใจอะนะ
เอาซี้ซะ เอาซี้ซะกาแฟไฟนี่พอเซาก็เซาซะให้เต็มที่ก็เหล้าสีนำหมู่ก็ได้อยู่
อืม
เนาะ
มันได้กินติ
คันสิกินก็กินพร้อมหมู่กาแฟไฟเอาขวดเขียวก็ได้ก็
สิได้อยู่นำกันโดนโดน
คันสิเดี๋ยวทีมงานก็สิเบิ่งอาการคันได้จั่งซี้
อืม
คันตบจั่งซี้แล้วตบจั่งซี้แล้วเซารินให้
<laughs> ขี่มอไซค์ส่ง <laughs>
เซารินให้เด้อบอกให้ไปนอนว่าจั่งซี้
เออจำไว้เด้อนี่จำไว้เด้อเจ้าอะ
เออ คันได้ยกมือไทยแลนด์นี่เอาแล้วครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาแล้วอีกสองเป๊กเต็มร้อย <laughs> ตากวางบักแรงมาโลด <laughs>
เป็นแผลวรรณศิลป์
แต่วันศีลครับบ่ได้จะว่าศีลเด้อวันศีลนี่ขึ้นแรงกว่าเทื่อครับแต่ธรรมดานี่บ่เป็นหยังอยู่เออเว้าเว้าดีเมาก็เว้าม่วนอยู่แต่วันศีลใหญ่นี่โอ้ยเอาเด้บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นญ้อนหยัง
นะ
เป็นญ้อนอิหยัง
วันศีลน่ะเป็นกว่าเทื่อตั้งแต่อยู่กับจ่าโทนเนาะแต่วันศีลนี่ยากเด้อว่าซั่นฟ้าวเอาเหล้ากรอกปากให้เมาแล้วก็หามไปนอน
<laughs>
เออคันวันศีลใหญ่นี่ศีลดับนี่คืนแรงหลายเออบ่จักอิหยังนำมาทับร่างเพิ่นบ่จักอิหยังแหล้วเข้าทรงอิหยังแหล้วบอกเลขหมู่ว่าซั่นซื้อกันลุกกันสนั่นลั่นเรือนตั๋วหมู่ซื้อเลขอีกเออพระ
อืม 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 นี่เด้อเอาเป็นว่า
อืม
บ่ให้กินเหล้ายามมื้อเว็นบ่ให้ไปลักเป๊ก กินก็กินได้ตอนยามมื้อแลงกินนำหมู่กินพร้อมหมู่เพราะว่าถ้าคิดว่าสิเฮ็ดนำกันอยู่นี่นะคะเพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักอิหยังเต็มที่ก็ไปถ่ายคลิปไปนั่นไปนี่ลิ้นบ่ได้ใช้อิหยังมากกว่าที่เห็นเลย
เออ อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าวันไหน อยากกินแฮงถูบ่ไหวแล้ว ลาข้อยสิเมือบ้านสามมื้อห้ามื้อก็ได้
ให้นักเรียนไปส่ง
เออสิให้ทีมงานไปส่ง
<laughs>
กูบ่ไหวแล้วกูลงแดงคักแล้ว
เออ
เซาเมากะจังโทรมา
แต่ที่ว่า อ่ะอายเมื่อคือเก่า
เออ
ได้แล้วครับ
บัดบัดนี้ถ้าบอกว่าฟังก็อาจสิให้กลับไปอยู่บ้าน แต่ว่ามื้อใดมีได้ถ่ายคลิปก็สิโทรเอิ้นเอาดอก
อืม
เพราะว่าตอนนี้เจ้าเข้าใจบ่เราอยู่กันหลายคน
อืม
เจ้าบ่ได้อยู่บ้านเจ้า เจ้าอยู่นำกันอยู่นี่ห้าหกคนนำกันอยู่นี่ ลิ้นก็อยู่เสียปุก็อยู่ลิ้นลงมาเห็นยังต๊อกนี่เมาแบบอื้อหนอ ลิ้นก็บ่แม่นคนมันมันกินปานนั้นน่ะนะ
โอ้ยมันเป็นไง อ่ะสัญญากับ เอฟ ซี นะ
อ่ะสัญญาเอ้า
เราว่าว่าปองปอง
ผมสัญญาครับว่าสิเฮ็ดตัวให้ดีขึ้น
อืม อืม
อืม
สิเซากินเหล้ายามกลางเว็นครับ
อืมอยู่
อืม
สิท่ากินพอกหมู่
กับหมู่ อ่า
เอ่อยามมื้อแลง
อืม
สัญญา
ผมสัญญาเลยครับ
สัญญาลูกผู้ชายบ่เนี่ย
สัญญาลูกผู้ชายครับ
ยืนยืนขึ้นวิทยาฮัทเฮ้ยจะไปดีอ่ะจะเอาจับมือถ่ายรูปเนี่ยเอาสัญญาแล้วเดี๋ยวเอา
อ่ะหนึ่งสองโอเค
นี่อ่า เอฟ ซี เป็นพยานนะถ่ายให้เบิ่งครับอืมสำหรับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ไปถ่ายประจานแล้วยังเห็นนะบ่ได้ถ่ายประจานถ่ายให้เบิ่งว่านั่นซุ่มสูก็ถามหาอีกยังตอบไปไสสาธิตไปไส
แม่นเขาเขาบ่อยากเว้ากับถาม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 นี่นั่นเด้
อืม อ่ะทำอีกละยังต๊อกหิวแสงนะครับเนาะเสียคลิป
<laughs>
แปลว่ายังหิวแสง
อืมจักแล้ว
เออ
แล้วฮักกับห่วงอะล่ะเอาโอเค
คนบ่ฮักบ่ห่วงเขาบ่บอกกันหรอกครับมีแต่ลายนี้หนวดแม่นบ่
อืม
เออเขาหังเขาหวงเขาห่วงฮักกันต้องบอกกัน
หลังเทื่อแล้วก็
อืมต้องสอนกันบอกกันมันอยู่เออคนส่วนหลายนะครับว่า
มีเฮ็ดให้
เอฟ ซี
เอฟ ซี พอได้หัวอยู่
ฝากเป็นกำลังใจให้ยังต๊อกด้วยนะครับ ว่ายังต๊อกจะทำได้ไหม
อืม
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ตามคนกินร้อยไปกินเหรอ <laughs> ขั้นเฮ็ดได้ก็จะได้ให้เบิ่งนะ
ถ้าเมานี่ดิถ่ายประจานเลยเด้อ
คันว่าทางประจานคันว่าเมาคันเฮ็ดให้ได้ก็จะได้ให้เบิ่ง
อืม
เอฟ ซี ก็หลายตอนมาเมา เอฟ ซี ว่าโอ้ยังตอกดีขึ้นเด้เออดีขึ้นได้ประมาณอาทิตย์นึงครับอีกอาทิตย์นึงก็ทบต้นทบดอกเลยกูหยุดมาเจ็ดมือกูใส่แม่งเจ็ดมือเลยทบต้นเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ยังต๊อกด้วยนะครับว่ายังต๊อกจะทำได้ไหมนะครับเนาะเออยังต๊อกกับสัญญาแล้วเนาะโอเค
โอเคค่ะ โอเค
จะถ่ายเบิ่งอีกครับว่าเดี๋ยวอาทิตย์นึงจะลงอีกว่าเฮ็ดได้บ่นะครับเนาะแต่คลิปนี้ยังต๊อกเอาผมเดี๋ยวนะเพิ่งไปนะครับเด้ออย่าลืมไปฟังเพลงด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
ไปไปโลดไปโลดสวัสดีค่ะ